ผมรู้จักงาน ของอาจารย์ปัญญาเนี่ยนะตอนสมัยที่ผมอยู่ที่ไทยวิจิตรศิลป์ งานอาจารย์ปัญญาเนี่ยมันจะมีทรงอิทธิพลแบบมากเพราะว่าท่านจะเก่งเรื่องสีน้ำ งานของอาจารย์ปัญญาเนี่ยมันเป็นงานที่มีทักษะชั้นสูงแต่ว่ามันพอดีกับที่จะสื่อสารกับลูกศิษย์ ให้เลียนแบบให้เขียนตามได้ เราเห็นเรารู้สึกว่าโหอยากเขียนตามอยากทำให้ได้อะไรเงี้ย อาจารย์ปัญญาเนี่ยผมเห็นแค่เป็นรูปถ่ายหลายรูปเราก็รู้สึกโอ้โหมันชัดเจนอ่ะมันมีความเป็นสีน้ำคุณสมบัติอะไรค่อนข้างชัดเจนเราเห็นก็เหมือนครูแล้วไง ทำให้เราเชื่อมโยงเพราะว่าสีน้ำเนี่ยมันเป็นสีของอารมณ์ความรู้สึกใช่ไหม มันต้องเด็ดขาดปั้นเนี่ยมันก็ต้องการความเด็ดขาดเหมือนกันมันต้องการพลังตรงนั้นเหมือนกัน มันก็เลยนึกถึงท่านตลอดเวลาเหมือนท่านเป็นครูของเราอะไรเงี้ย พอหลังจากที่ผมได้ข่าวว่าลูกศิษย์ที่เป็นพวกพี่จีวันพวกอะไรเงี้ยเขามีโครงการอยากจะทำรูปปั้นของท่านเนี่ยผมก็เลย ยินดีที่จะทำให้เพราะว่าอาชีพผมเนี่ยตอนนี้ผมจบประติมากรรมนะผมก็ทำงานอาชีพเกี่ยวประติมากรรมเนี่ยมาก็น่าจะสามสิบปีแล้ว เรารู้สึกว่าเราจะเป็นตัวแทนให้สิ่งตรงนี้ของอาจารย์ชื่ออาจารย์ปัญญาเนี่ยให้มันเกิดขึ้นกับความเป็นครู ที่มีอุดมการณ์จริงที่จับต้องได้อะไรเงี้ย ซึ่งหลายๆอย่างเนี่ย เรารู้สึกว่าประติมากรรมเนี่ยสามมิติเนี่ยมันกำลังสื่อสาร อะไรบางอย่างที่ทำให้คนรักท่านเนี่ยคิดถึงท่านสัมผัสความรู้สึกสามมิติของอาจารย์ปัญญาได้ การปั้นครั้งนี้ เราน่าจะเป็นตัวแทนคนที่เป็นอาชีพด้านอนุสาวรีย์เนี่ยมายกย่องท่านให้สู่มาตรฐานในระดับประเทศ เพราะความเป็นครูของครูท่านเนี่ยมีความหมายมากไง ผมรู้สึกว่าการทำงานเราก็อยากให้มันเข้าถึงตัวของอาจารย์ปัญญามากผมก็เลยปั้นสองแบบนะแบบหนึ่งเนี่ยผมจะให้แบบที่กำลังสร้างจากสิ่งที่คนอื่นมองมองท่านว่าท่านเป็นใครท่านเก่งสีน้ำท่านเก่งดออิ่ง ท่านเป็นคนดีท่านเป็นคนใจเย็นท่านเป็นคนที่แบบ มอบความสุขรักคนอื่นอย่างบริสุทธิ์และ ทำความดีงามเพื่อจะให้ความดีงามของท่านเนี่ยไปสู่สาธารณะวงกว้างขึ้นอ่ะเราก็ต้องมี symbolic อันนึงที่บอกความเป็นคนที่แบบมีความดีงาม เราก็เลยต้องสร้าง character ที่มันพูดถึงแค่ความดีงามพอสิ่งที่ทำไว้อะไรเงี้ยโดยสัญลักษณ์ของนัยยะนะมันเหมือนกำลังแกะไอ้ความดีงามออกเป็นรูปทรงเหมือนแกะหินแกะอะไรอย่างนี้เลยผมก็เลยพยายาม ใช้ทักษะไอ้ความความรู้สึกเนี่ยเข้าไปร่วม ว่ากำลังก่อเกิดอะไรอะไรเงี้ย การที่จะสร้างบุคคลสำคัญเนี่ยมันต้องเกิดจากความรักของคนอื่นที่มีต่อการกระทำของคนนั้น ในมุมมองคนอื่นที่ยังไม่รู้จักก็รู้แค่ความดีงาม เขาก็มองผ่านความดีงามที่เป็นประจักษ์ เราก็เลยอยากเอา character เนี่ยให้กับคนที่รักท่านจริงๆอะไรเงี้ยก็จะดูปั๊บก็จะรู้สึกว่าเออเราได้ถ่ายทอดสองบุคลิกในตัวคนนั้น บันทึกไว้อะไรเงี้ย พอเรารู้สึกก็โอ้อาจารย์ปัญญาเป็นคนที่นิ่งเป็นคนใจดีเป็นคนลุ่มลึกอะไรเงี้ยเก่งชำนาญเรื่อง drawing เก่งชำนาญเรื่องสีน้ำมากมือที่จับจะมี character อะไรบางอย่างและนั่งเก้าอี้ที่ท่านเขียนอันนี้คือคนทั่วไปในสายตาคนทั่วไปที่ไม่รู้จักเราก็ให้โฟกัสเฉพาะความดีงาม ส่วนอีกรูปหนึ่งเนี่ยจะเป็นรูปที่ท่านยิ้มนะเพราะว่าคนที่สนิทกับท่านจะเห็นว่าท่านเป็นคนยิ้มแย้มตลอดถึงท่านจะมีหนวดมีอะไรเนี่ยนะเราก็รู้สึกว่าเออถ้าประติมากรรมเนี่ยถ้ามีหนวดเนี่ยมันก็จะดูดุหน่อยอะไรเงี้ยแต่จริงๆพอเราทำเป็นรอยยิ้มออกมานี่นะมันจะได้ character ของท่าน ผมต้องการอยากจะให้คนเนี่ยเขารู้สึกถึง character ของท่านจริงๆคนที่ยิ้มตลอดมีใจดีตลอดอะไรเงี้ยไม่โกรธใครแล้วรอยยิ้มที่ซ่อนอยู่หลังหนวดเนี่ยนะมันมีความรู้สึกว่ามันยิ้มด้วยความเหมือนเป็นผู้ให้ความอบอุ่นให้วิชาให้ความรัก พร้อมที่จะช่วยเหลือ ผมเห็นว่าคำว่าเสียสละเนี่ย ไม่ใช่ว่าใครจะทุ่มเทเสียสละ ได้ทุกคนนะแต่คนหนึ่งที่มีต้นทุนสูงพร้อมที่ไปเป็นศิลปินได้นะแต่กลับไม่เป็น เออกลับเอาสิ่งนั้นมาสอนลูกศิษย์สอนคนอื่นสร้างเมล็ดพันธุ์อื่น ไม่เห็นแก่ตัวไม่ทำเพื่อที่จะทะเยอทะยานตัวเองไปเป็นอัตตาตัวเองที่เป็นศิลปินนะแต่เอาขบวนการอย่างเงี้ยมอบให้กับคนอื่น เป็นเรือในการล่องพาเราพวกเราไปหลายลำทุกคนเนี่ยหลายคนประสบความสำเร็จเพราะ เห็นแรงบันดาลใจจากอาจารย์ปัญญานะ มันยิ่งใหญ่มากเพราะว่ามันสร้างคน สิ่งที่ท่านทำมาตลอดโดยไม่ปรารถนาว่าจะต้องถูกยกย่องเนี่ยนะ มันเป็นความดีงามเหมือนพระโพธิสัตว์นะ เป็นคนที่เรารู้สึกอย่างนั้นคือปรารถนาเพื่อจะให้คนอื่นมีความสุขเนี่ยคือเรื่องอย่างเงี้ยมันไม่ใช่หาง่ายๆในโลกสังคมปัจจุบันที่เห็นแก่ตัวโลกสังคมที่จะต้องเอาตัวรอด มันมีคนอย่างนี้จริงถ้าเราจะบอกว่าคนดีที่เสียสละไม่สนใจว่าจะจะได้กลับมาเนี่ยมีไหมมีนี่อาจารย์ปัญญาคือคนหนึ่งที่เรากราบได้จริงๆนี่แหละคือครูของครูตัวจริงนะ งานประติมากรรมชิ้นนี้มันก็เลยทำให้จารึกความดีงามสิ่งตรงนี้เกิดขึ้น ผมว่าถ้าคุณมาสัมผัสงานแล้วมาสัมผัสประวัติของท่านจริงๆหรือมาค้นคว้าจริงๆเนี่ยผมว่าคุณจะมีความสุขและคุณจะมีอาจารย์คนหนึ่ง เกิดขึ้นในใจแล้วสิ่งที่คุณจะทำดีกับสังคมเป็นประโยชน์กับสังคมเนี่ย ผมว่าท่านเป็นคนหนึ่งที่เดิน ต่อหน้าเพื่อจะให้เราเดินตามแล้วอะไรอย่างนี้